เราจะมาลองตัวแต่งครับตัวนี้ มีกันชนหน้าของจังเกิลครับ ชนหน้าพร้อมครับ แม็ก นี่ครับ ของเลนโซ่ครับผม อ่ายางสองแปดห้าหกศูนย์สิบแปดครับผม นี่ครับ แม็กสวยๆเลยครับ มีแต่งบันไดข้าง ครับ roll bar ครับผม ข้างหลังเป็น ของจังเกิลเหมือนกันครับ นี่ครับ กันชนท้ายครับผม
อันนี้ขึ้นตัวนี้ตัวนี้เป็นหน้า
นี่จะเป็นระบบภายใน
แน่นนี่คือหน้าขึ้นหลัง
นี่ครับ
ครับประมาณนี้แล้วนี่คือหน้า
ไฟฟ้าแปดทิศทางครับผม
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ อืม
นี่ครับโอ้ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง
นี่ครับ
อ่า
นี่ครับ
ขาขึ้น
นี่ลง นี่ลงอันนี้ขึ้น
นี่แหละครับโอ้โห
เอ็นเอ็นเบาะเอ็นเบาะเอ็นเบาะด้านหน้าด้านหลัง
นี่ บอกนะครับเกียร์
อ่าฮะ
นุ่มสบายครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเดี๋ยวไอ้ขี่เข้าในทางป่าเนี่ยมันครับใช่มันจะมีตัวเตือนไอ้ไอ้กด
ลอง คันที่สองครับผม
ปรับเป็นออโต้ได้ปรับน้ำฝนนี่นะ
เป็นรถระบบ
ปรับเป็นออโต้ได้แต่ถ้าจะปัดได้ก็คือนี่เลย
ออโต้ครับ สี่ประตูออโต้ยกสูงแต่งพิเศษ
แต่ถ้าออโต้นี่หมายความว่าถ้าน้ำหมด
มาแล้วครับ ตัวคันนี้ยกสูงครับมาฟรีมาแต่เริ่มครับฟรีมาแต่เริ่ม ได้เลยไปนะครับทางโค้ง แคบครับผม เอาละครับโอ้ล้อหน้าฟรีไปแล้วครับนี่ครับระบบ ออโต้ครับปั่นหน้าไงครับผมตอนนี้คงต้องยิง drift ไหมครับ อ่ะยิง drift ไหมยิง drift ไหม ล้อตายสลับข้างครับตอนนี้ ถอยครับถอยถอยครับถอย เอาละครับ เยอะขวาเยอะ เก็บผม ไปเลย มามา โยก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  เรียบร้อยครับผมอันที่สองครับคันที่สองหัวเดียวหัวเดียว เอาละครับ ยางเดิมเดิมครับเดิมเดิม หัวเดียวเดิมเดิมโอ้ยังไงเอาขึ้นช้าไปหน่อยขึ้นช้าไปหน่อย ฟรีแล้วครับฟรีแล้วครับ คงต้องออกขวาเยอะหน่อยครับออกขวาเยอะหน่อย พุ่งมาทางผมไปเลยแล้วก็ ขวา เอาละครับ มาแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับโอ้ยง่ายๆครับ ยางเดิมๆครับเดิมๆเน้นขวาเยอะๆครับขวาเยอะๆไปแล้วครับง่ายๆ พอแล้ว ขึ้นเนินลื่นๆครับ ขึ้นเนินลื่นๆครับ ง่ายๆครับง่ายๆมีปัดเล็กน้อย ไปแล้วครับ หัวเดียว หัวเดียวโฟวิล เดิมๆนี่ครับ ปืนไปแล้วครับนี่ครับ โอ้ยครับตะกุยครับ โยกครับโยกซ้ายขวาซ้ายขวาครับ เอา take ใหม่ take ใหม่ อ่าพุ่งแรงกว่านี้หน่อยครับ ขึ้นช้าไปหน่อย นะครับเลย อ่าใส่ระบบ diff lock ช่วยครับ คืนไปแล้วครับ ครับเร่งเป็นจังหวะครับ โยกพวงมาลัยซ้ายขวาครับผม ขึ้นมาเลยครับ โยกครับโยก ถอยหน่อยครับถอยหน่อย คงต้องพุ่งแล้วนะครับอาศัยการพุ่งแล้วครับ พุ่งครับพุ่ง เออขึ้นไปแล้วครับโอ้โหตะกุยขึ้นมาแล้วครับ โอ้ได้หรือไม่ได้ โอ้เร่งครับเร่งต่อเนื่อง นี่ขึ้นแบบช้าๆครับ ขึ้นแบบช้าๆยังไม่ใส่ diff lock ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ง่ายๆครับโยกครับโยกโยกโอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ผ่านง่ายๆครับ นี่ครับง่ายๆครับค่อยๆหยอด ไปแล้วครับ โอ้ยสายลุยครับสายลุยนี่ครับ ครับตัวยกสูงครับง่ายๆสบายๆครับผมตัวสูงครับ ตัวสูงได้หรือไม่ได้ มาดูกันครับ ตอนนี้ แต่งยกสูงมา ออปชั่นมาจัดเต็มครับ เดินไปแล้วครับโอ้โห โอ้โหกระโดดมันมาแล้วครับได้หรือไม่ได้รอบจัดโอ้โหขึ้นไปแล้ว เรียบร้อยครับผมอันนี้ครับ อันนี้ขึ้นแบบช้าๆบ้าง เมื่อกี้แบบ ไวๆนะครับนี่เดิมๆ เดิมๆขึ้นแบบ ล้อเดิมครับยางเดิม ขึ้นไปเลยครับ นี่ครับโอ้โหนะครับ เอาไหมครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นแบบช้าๆเนิบๆนี่ครับ อ้าว โยกพวงมาลัยซ้ายขวาขึ้นมาตะกุยขึ้นมาครับผม นี่คือวิธีการขึ้นเนินแบบยางเดิมๆนะครับนี่ครับ โยกซ้ายขวาซ้ายขวาครับผม โยกเรื่อยๆครับโยกเรื่อยๆ โยกเรื่อยๆครับผม ง่ายๆครับผม ตะกุยขึ้นดอยแบบยางเดิมๆยางเดิมๆครับ นี่นะครับ ตะกุยซ้ายขวาค่อยๆเร่งขึ้นมาครับ ไม่ต้องไปเร่งเยอะครับ ขึ้นมาช้าๆครับ นี่ครับ ดิฟล็อกก็ไม่ต้องใส่ครับ นี่ครับโอ้โห ง่ายๆครับผม ครับลุยทางลึกๆยกสูงมาได้เปรียบครับนี่ครับ ผ่านไปง่ายๆครับ โอ้ยนี่มันรถหรือเรือครับเนี่ย ไปแล้วครับ ไปเลยไปง่ายๆครับผม